สองชีวิตพระเอกแก้วหน้าม้า จำได้ไหมเอ เอกราช พระเอกแก้วหน้าม้ากับชีวิตล่าสุดหลังออกจากวงการบันเทิง แจ้งเกิดจากละครพื้นบ้านของช่อง7สีสำหรับพระเอกหนุ่มเอ เอกราช กฤษศิริทิพย์ที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีในบทพระปิ่นทองจากแก้วหน้าม้าฉบับปี 2558 นอกจากนี้ยังฝากผลงานละครอีกมากมายเช่น บอดี้การ์ดสาวไม่สิ้นไร้ไฟสวาทและข้ามาคนเดียว ซึ่งปัจจุบันเอ เอกราชได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง และ ทุ่มเทให้กับการดูแลคุณพ่อจนท่านเสียชีวิต จากนั้นเจ้าตัวก็มุ่งสู่ธรรมะ ใช้ชีวิตสุดเรียบง่าย เอาเป็นว่ามีใครยังจำและคิดถึงเอ เอกราชกันอยู่บ้าง ไปส่องชีวิตล่าสุดของเขากันเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ